สวัสดีครับวันนี้ Butter จะพามาดู ที่ ละเซเว่นญี่ปุ่นเดี๋ยวเข้าไปแล้วนะครับ เซเว่นญี่ปุ่น
ดูซิมีขนมอะไรที่ Butter ที่เมืองไทยไม่มี
นี่นะครับ เยอะแยะเลยครับ
ไหน
อันนี้ครับผมจะซื้อ ช็อกโกแลต แต่มีขนมอันนึงนะครับ ที่มันเหมือนกับอันนี้นะครับ อันนี้ มันเหมือนกับของไทยนะครับ
ครับที่เมืองไทยมีเหรอลูกขนมแบบนี้
ใช่ครับ ที่เมืองไทยมันไม่ใช่ แบบถุงแบบนี้หรอกครับ
ว้า วนี่เซเว่นญี่ปุ่นนะครับ Butter ดูสิโอ้โหดู
มีเหล้าเบียร์ ด้วยนะครับ
นี่ของที่ญี่ปุ่น ที่ตู้แช่เย็นมีขนมมีน้ำแข็งขายเป็นแก้วเป็นถุงด้วยนะครับ
ใช่แล้วเปิดให้ดู
ไม่ต้องเปิดครับ
ใช่ครับ
ของกิน เยอะเลย มีของกินแปลกๆเต็มเลยนะครับ
ใช่จะมี
ไหน Butter
นี่ผมซื้อได้ดูผมนี่ แต่อันนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยหมด
Butter ซื้อมาหมดแล้วเหรอครับ
อันเนี้ย มาดูนะครับมันอยู่ตรงไหนนะมันหมดแล้วครับ มันไม่มีแล้วมัน นี่เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยมันวางไว้อยู่นะครับแล้วผมก็หยิบออกมามันก็เลยมีอันเดียว
โอเค
อันนี้เป็นงานของประเทศญี่ปุ่นนะ
ไหนขอดูซิหน้าตาเป็นยังไง
ก็ตามเป็นแบบนี้มันทางไทยมากกว่านะครับ โรงแรม
Butter กำลังกลับโรงแรม Butter ไปกินชาบูใช่ไหม Butter เดินกลับจากร้านชาบูมา2 กิโลกว่าเลยใช่ไหมครับเหนื่อยใช่ไหมครับ
ก็เลยไป รับผมจะจ่ายตังค์แล้วนะครับจ่ายแล้วนะครับ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่โรงแรมนะครับ